สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกันช่วงเช้าๆหกโมงเช้าพี่น้องวันนี้ก็สิกลับบ้านกลับซองเด้อพี่น้องเด้อ กับพาหมามาย่างเนาะจ้ะเนาะอยู่ในสวนนี่แหละจ้ะ อยู่ใน park นี่แหละพี่น้องในแคมป์ใน campground คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ กับพาพี่น้อง มาพ้อเห็ดพี่น้องจ้าโอ้โหเห็ดเผิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ เก็บมาแล้วบางยานี่นี่ดอกเหลืองๆนี่พี่น้องเบิ่งแน่ดอกนี้งามงามพี่น้องจ้า มาลูกหลามามาพี่มามาพี่อีหลา แม่สิพาไปหาเห็ด ไปเก็บเห็ดก่อนเมื่อ เก็บเห็ดเมื่อแกงก่อนเมื่อเนาะ เก็บสดๆนะคะ โอ้โหพี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า เห็ดอีหยังละอันนี้นะ โอ้ยแม่งกินตัวนี้ แม่งกินมันกินได้แต่ว่า ในอันนั้น ในแอปเพิ่นว่ามันเบื่อนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องดอกหนึ่งอ้ายพี่น้องเออเห็ดเผิ่งอันนี้ตัวนี้ เห็ดเผิ่งอีหยังละอัน เหลืองๆน่ะโอ้ย สุดยอดแห่งพี่น้องจ๋าสุดยอดเลยค่ะ หาอีกหาอีกมีบ่แถวนี่ มีไหมคะมีไหมคะ โอ้ยผู้ใดมาเตะเห็ดควายนี่ ไอ้น่ะไอ้น่ะจะตอบ ไผมาเตะเห็ดเมื่อวานนี่ เด็กน้อยมาเล่นแถวนี่เมื่อวานนี่โอ้ย เนาะ บ่กินกับมาเตะของคน หืมพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ๋ย มาเจอของดีแล้วพี่น้อง บางเนี่ยจ้ะ โอ้เฮียมีแต่ดอกงามๆพี่น้องกำลังงามๆเลยจ้ะเบิ่งเนี่ย อื้อหือ ดอกหนึ่ง สวยๆเลยค่ะแอนนาสต็อปโลก หมากับพ่อหมาเอาพี่น้องเอ้ยพี่ดอกหนึ่ง หมาพ่อหมาคนก็อยากเก็บเห็ด ดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้อง ใส่ถุงได้ป่ะนี่ อีหลาอีหลามาทั้งพี่ลูก ต้องเอิ้นเพิ่นอีหลาพุ่นได้ หมาก็ได้ ข้าแสนเพิ่นมาสิมา โอ้โหฝุ่นดอกหนึ่งพี่น้องจังได้สิเอาได้โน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  เบิ่ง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 มามีสิไปเอาเห็ด นี่พี่น้องเบิ่งมามีสิโซ่พี่น้องเบิ่ง มันคือดอกเหลืองใหญ่แต่ลูกหลาแอนน่ะอย่ามาลูกอย่ามามันสิตกน้ำลูกหลา อีแม่สิตกน้ำ เบิ่งนะฮะโอ้โหพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่เห็ด โอ้โหแกงดอกเดียวอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ไปไปออกไปลูกลูกมันสิตกมันสิตกน้ำออกไป ขางน้ำได้พี่น้องนี่ บางไงจ้ะ จะมาออกไก่น้ำคักแท้พี่ โอ้โห แกงดอก เก็บพี่น้องเก็บเก็บ โอ้โห ลองลำทำเพลงพี่น้องเออมันสิสวย เดินทางเมื่อสมงเครื่องอีก มันนะพี่น้องจ้ะดอกแข็งๆเลยจ้ะ นี่ก็แข็งเด้อพี่น้องนี่ พอเอาได้อยู่จ้ะ เอาไปเลยค่ะเอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละไปแกงมื้อแรกนี่แหละสดๆเลยเพียเพียโอ้โหลูกหลานอย่าเหยียบเห็ดอีแม่ได้ลูกเบิ่ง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 อีหลาอย่าเหยียบเห็ดได้ลูก อีหลาคำแพง โอ้ยพี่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 สิไปใช้สิไปใช้โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษด้วยกล่องกระซันเมื่อนึงกระจับหมา นี่พี่น้องงามบ่ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าไม่มีแค่นี้นะคะพี่พี่พี่นี่อีกได้พี่น้อง นี่นี่นี่อยู่ใต้ใบตองนี่พี่น้องเห็นบ่โอ้ย ตอนนี้เห็ดกอแดงพี่น้องเห็ดเผิงแดงไหมว่ามันเห็ดกอ ว่าผิดนี่ดอกนึง นี่ล่ะพี่เด้พี่เด้พี่ เด้โอ้ยนี่บ่แมน นี่เด้พี่น้องจ๋า นี่ไงคะ นี่ พี่น้องเอ้ยงามบ่จ้างามบ่ มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้มันออกมันออกเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย เขามันออกมันออกหมู่แบบใหญ่เลย หลายหลายพี่น้องจ้า งามบ่จ้ะ พี่น้องจ้า นี่ สองดอกพี่น้อง งามๆเลยโอ้งามๆเลยพูดว่า <laughs> ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่แห้งพี่น้องจ้าเบิ่งแน่ กำลังสิแจ้งพี่น้อง กำลังสลัวสลัวแดดกำลังสิออกจ้ะ โอ้ยพี่ดอกหนึ่งเถาแล้วนี่ เถาแล้วเถาแล้วหาเห็ดให้อีแม่แล้วแล้วลูกหาเห็ดแล้วแล้ว อีหลาหาเห็ด เอาเหี่ยวสามเอา มาเหี่ยวใส่ หน้าท่านผู้ชมแนวใด มาทั้งพี่ลูกมาทั้งพี่ เห็ดก็ออกเห็ดก็กำลังออกหลายๆข่อยก็เมื่อข่อยก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้องจ้า เห็ดเผิ่งงามงามพี่น้อง กำลังพอดีแกงเลยพี่น้องซ้ำนี่โอ้ยแสงแดดมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย แดดออกล่ะ เห็ดก็กำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังเริ่มออกป่านนี้ข่อยก็กำลังสิเมื่อ พี่ เอ๊ะผู้ใดมาเตะไหวนี่ เอาคือเก่าบ่เฒ่าได้พี่น้องนี่ โหเสียงถุงข่อย เตรียมพร้อมคือหยังนี่ ไผมาเตะเห็ดข่อย เด็กหน่อยได้มันมาหาเล่นเมื่อวานนี่ โอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยมันเป็นเสืออีหยังเห็ดอีหยังบุนี่นะ ขาวๆ หาแถวนี้แหละพี่น้อง แถวแคมป์ข่อยนี่ล่ะ นี่ย่างไปสามก้าวนี่ก็เฮือนข่อยล่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งเห็ดอันนั้นนะพี่น้อง ความงามเพิ่นน่ะเบิ่งแน่งามแฮง พี่น้องนี่เห็ดดอกหนึ่งนี่เห็ดเผิ่งพี่น้องนี่ สวยงามแฮงพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่งค่ะเห็ดเผิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ความงามของดอกเห็ดพี่น้องเห็ดกินบ่ได้เด้อจ้าเด้อนี่ กินไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันงามเนาะพี่น้องเนาะเป็นซอเป็นซอเป็นสันเป็นสันขึ้นอยู่จ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องนี่ก็คือผลงานของเฮาพี่น้องจ้านี่โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องดอกนี่นะตุมุติมิอยู่เบิ่งแน่เนี่ยดอกแนวนี้นี่พี่น้องนี่กินนี่กรุบกรุบกรุบเลยได้พี่น้องจ้ามันอ่อนเนาะจ้ะเนาะแล้วมันก็แข็งเนาะพี่น้องเนาะเอาไปแกงพี่สิแซ่บพี่น้องจ้า <laughs> เอาละจ้าทิ้งท้ายด้วยภาพสวยๆงามๆนี่ละจ้าเฮ็ดที่เฮาได้เนาะจ้ะเนาะสรุปผลงานเฮาก็ได้พอแกงหนึ่งพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็สิเดินทางเมื่อเนาะจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า